กราบต้องสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ ก็นะ ตามที่คลิปที่แล้วเลย ที่ผมสอนลงเมาส์ไปก็วันนี้ก็คลิปเดียวกันก็สั้นๆนะมาเล่น ละครสั้นๆนะไม่ค่อยยาว แค่เอา สองคนเนี่ยมาปะทะกันแต่ผมจะทำให้มันเป็นสโลว์นะนี่ อย่างที่ผมสอนโหลดไปนะ ไม่ใช่สอนโหลดสิสอนลง ก็เนี่ยนะทุกคน ที่การสอนลง ก็เนี่ยเอาตัวนี้มาถึงตัวนี้แค่นี้พอนะ ที่ก็จะช้าแล้วฮะ ตูมนี่ ไปอัดหน้าไป โฆษณาก็กดออกฮะกดออกจากตรงนี้ นี่ก็เข้าหน้าเกมไปใหม่ฮะ ทีนี้โฆษณาก็จะหายนะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็คือข้อเสียนะฮะ ข้อเสียคือถ้าเกิดมันออกจากตัวเนี้ยเนี่ยปุ่มเนี้ย ปุ่มที่มันมีตัวเนี้ยที่ผมกดไปแบบเนี้ย เนี่ย ตรงกลางที่แบบเลื่อนออกมาจากหน้าจอเนี่ย แล้วกดออกแล้วก็เข้าเกมใหม่ก็คือมันจะ ทำให้โฆษณาหายนี่แหละคือข้อเสียนะข้อเสีย Oppo ไม่เคยมีเมาส์นะฮะแต่ก็ผมทำคลิปไปแล้วก็ ใครที่เล่น Oppo อยู่ก็มาทำคลิป เกี่ยวกับคลิปนี้ได้เลยนะทุกคน ก็เนี่ยฮะมันก็จะมี2อันหรือ แล้วก็3แบบเนี้ยนะ เนี่ย4ก็มีนะเป็น5เป็น6เลยก็มีฮะ ก็เพราะว่าเป็นติ๊กเกอร์ใหม่นะฮะ Oppo
Wow,
Oppo บาง Oppo ก็ไม่ได้นะทุกคน Oppo บาง Oppo เนี่ยก็ได้กันทั้งหมดเครื่องผมล้อเล่นนะ หมดทั้งเครื่องเล่นกันทั้งเครื่อง โอเคนะฮะผมลบคลิป ทำเมาส์ไปแล้วก็ไม่เป็นไร ก็คลิปนี้ก็จะมาสอนลงเมาส์ใหม่นะ ก็การแรกก็คือการตั้งค่า ผมล้อเล่นผมยังไม่ได้ลงเลยเนาะ ก็เข้ามาการตั้งค่านะฮะทีนี้ก็มาตรงนี้แล้วก็มาปรับตรงนี้นะฮะ ให้ด้านล่างมันไม่มีอะไรนะ กดออกเลยก็มา ตรง ตั้งค่าเพิ่มเติมนะฮะ ให้ก็กดตรงอันนี้เลยนะฮะ สอเสือแรกอันนี้นี่ที่มันมีสีขาวไว้เนี่ยที่มันเป็นแบบนี้ เข้าไปนี่กดเปิดอันนี้ฮะ ไม่งั้นเมาส์ไม่ขึ้นเนาะ โอเคทีนี้ก็เลื่อนลงมา ที่การแสดงปุ่มฮะทุกคน ตอนนี้คือเมาส์มันปิดไปแล้วเนาะ เนื่องจากที่ผมนั้นปิดอันนั้นไปก็กดตรงอันแรกอันที่สองไม่ได้อันที่สองไม่ได้เป็นแบบนี้ฮะ เนี่ยมันไม่ได้เลยนะทุกคนจะเป็นเส้นแบบบังหน้าจอเรา ก็ไม่ได้เลยนะไม่ได้นะทุกคนเอาอันแรกเลย อันแรกก็ไม่ค่อยบังหน้าจอนะ ก็แค่เป็นเมาส์ปกติแค่นี้แหละครับทุกคน สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย